สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พามาเบิงบักทั่วค่ะกำลังเป็นดอก ก่อนสิไปเบิงตัวเลขไปชมตัวเลขอ่ะโอ้ยเบิงบักทั่วเพียกำลังขึ้นค่ะ ดกอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวพาเบิงนำบักอื้อพาเบิงบักอื้อก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อย่าฝ่าเบื่อเด้อค่ะพี่น้อง บักอื้อหลายหลายทางพี่ก็ได้แต่ว่ามันหน่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งนี่หน่วยซ้ำนิ้วมือนี่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปชมตัวเลขไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะมาชมกันเลยค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของคนคอหวย แล้วก็แม่ทำเนียนแล้วก็ของใบเขียวเนาะค่ะเนาะสำหรับคนคอหวยงวดบางหนึ่งหันหลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้าเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดมีแม่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้เป็นแนวทางล่างเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอามาลุ้นกันต่อไปว่ามันสิเข้าบ่ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้83 85 87 65 69 67 35 31 43แล้วก็47ค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะช่องยวันพาส่องเลขนี่ก็สินำเลขเด็ดๆเลขแม่นๆมาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเป็นของแม่ทำเนียนค่ะแม่ทำเนียนในงวดที่แล้วนี่ก็เข้าเด้อค่ะ5335ค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เอามาฝากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมคือเก่าค่ะเลขก็มีอยู่10ตัว10หางคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขก็สิมี2 4 6 5 8 9 1 4 1 3 6 4 2 6 9 2 5 9แล้วก็54ค่ะพี่น้องเลือกเอาตามใจชอบนะคะพี่น้องค่ะขึ้นอยู่กับดวงนะคะเอาเลขซีเมนต์ขนาดใดเพื่อนๆ FC เบิ่งแล้วบ่ชอบบ่มักก็บ่ซื้อคือเก่าล่ะค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนแล้วแต่วาสนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง ได้มานได้โชคดี เลือกตัวใดก็ให้ถูก เลือกตัวใดก็ให้แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 64 นะคะ อันนี้เป็นเลขใบเขียวค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเนี่ยก็เข้า 533 หางวดก่อนๆ นู่นเข้าทั้งล่างทั้งบนค่ะพี่น้อง งวดนี้ให้มาเก้าหางค่ะ 82 84 86 92 94 96 02 04 แล้วก็ 06 ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ เด็ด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 แม่นๆ จากช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์นำแน่ เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า